วันนี้มาดูนะคะว่าไพ่3ใบอยากที่จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะคะ ไอเดียความคิดของคุณถือว่ามีความโดดเด่นมากๆเลยนะคะ วันนี้มีโอกาสมีช่องทางที่จะมองเห็นในเรื่องของการงาน ในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของอาชีพนะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้การฝึกฝนนั้นเป็นสิ่งสำคัญ รวมถึงถ้าเกิดว่าคุณมีไอเดียความคิดอะไรนะคะ คิดแล้วต้องลงมือทำนะคะ ก็จะทำให้เกิดผลสำเร็จได้ เรื่องการเงินก็จะมีช่องทางนะคะ รวมถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นคนรักครอบครัว คนรอบข้างนะคะ การให้การเกื้อหนุนสนับสนุนนะคะ ก็จะเข้ามาทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าเรามีเพื่อนนะ มีคนที่จะมองเห็นคุณค่าของเรานะคะ มาเกื้อหนุนสนับสนุนกันให้เกิดในแนวทางที่ดีในชีวิตของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ อะไรที่คุณรู้สึกร้อนรุ่มใจ รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกไม่มีความมั่นใจ ขอให้คุณมีพลังบวกนะคะ แล้วก็มีความคิดที่จะเดินหน้าไป มีความมั่นใจในตัวเอง มองเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งใจ เป็นกำลังใจให้ค่ะ